สวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning, children. How are you today? I am good. I am great. I am wonderful. สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูแอนในวันสุดท้ายก็คือวันศุกร์นะคะ เรายังเรียนในหน่วยที่1นะคะ ต้นไม้มีคุณค่า เราเรียนกันไปแล้ว 4 วันใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างที่เราเรียนไปแล้ว 4 วัน วันจันทร์ชื่อต้นไม้ วันอังคารส่วนประกอบของต้นไม้ วันพุธประเภทของต้นไม้ วันพฤหัสวิธีการดูแลรักษาต้นไม้ และวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของต้นไม้ ต้นไม้มีประโยชน์อย่างไรนะคะ อะไรบ้างที่คือประโยชน์ที่ได้จากต้นไม้นะคะทำไมคุณครูถึงย้ำให้เด็กๆรักต้นไม้ดูแลต้นไม้ แล้วก็ให้รู้จักชื่อต้นไม้ต่างๆ เพราะเขามีประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวไปชมกันค่ะก่อนที่จะไปชมนะคะ เดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองนี้พร้อมกันนะคะคำคล้องจองป่าแสนสวยค่ะ ป่าแสนสวยนะคะ พูดตามคุณครูเลยนะคะ ป่าแสนสวย ต้องช่วยรักษา อย่าทำลายป่า คุณค่ามากมี ดินน้ำพืชสัตว์ ผูกมัดโลกนี้ ร่มเย็นทุกที อยู่ดีสุขสบาย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ป่าแสนสวย ต้องช่วยรักษา อย่าทำลายป่า คุณค่ามากมี ดินน้ำพืชสัตว์ ผูกมัดโลกนี้ ร่มเย็นทุกที อยู่ดีสุขสบายนะคะ ป่าทำไมไม่มีชื่อต้นไม้ล่ะ ต้นไม้กับป่าก็คือคำเดียวกันนั่นแหละค่ะเด็กๆ ต้นไม้เมื่อมาอยู่รวมกันเยอะๆ ก็จะกลายเป็นป่านะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อโลกของเรานะคะ ดินน้ำพืชสัตว์เห็นไหม เขาบอกว่าผูกมัดโลกนี้ทำให้ร่มเย็นใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ แล้วเขาก็ยังบอกว่าอย่าทำลายป่าก็คือไม่ให้ทำลายต้นไม้นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ ค่ะ ประโยชน์ของต้นไม้นะคะ เด็กๆ สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือเรื่องประโยชน์ของต้นไม้ เด็กๆต้องรู้จักและบอกประโยชน์ของต้นไม้ได้นะคะ เด็กๆเห็นภาพที่ครูแอนนำมานี้ไหมคะ เด็กๆเห็นกระรอก กระต่าย นก แล้วก็เด็กๆ3คนที่กำลังเล่นและนั่งอ่านหนังสืออยู่ใต้ร่มไม้ใช่ไหมคะ เห็นอะไรอีกคะ สีแดง เห็นเห็ดใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ คือประโยชน์ที่ได้จากต้นไม้นะคะ ต้นไม้ทำให้สิ่งแวดล้อมสมดุล ให้ร่มเงากับมนุษย์สัตว์ และก็สิ่งมีชีวิตนะคะ ดูดก๊าซพิษให้ร่มเย็นแก่คน นี่คือประโยชน์ของต้นไม้นะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ เห็นไหมคะ มีสัตว์มากมายเลย ทั้งสัตว์ป่าสัตว์ ปีกเนาะที่อยู่ในป่า คือถ้าไม่มีป่าเขาก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีอาหาร เพราะสัตว์บางชนิดนะคะ กินพืชเป็นอาหารเท่านั้น ถ้าไม่มีป่าช้างจะได้อะไรกินคะ ไม่มีใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ต้องรักษาและดูแลนะคะ ให้ความร่มรื่นแก่คนและสัตว์นี่เหมือนภาพแรกที่แอนให้เด็กๆดูนะคะ พอมีป่าใช่ไหมคะ ก็จะมีความร่มเย็นจากร่มเงาของต้นไม้ใช่ไหมคะ ค่ะ และเห็นไหมคะ ในที่สวนสาธารณะบางหมู่บ้านใช่ไหมคะ ก็จะมีต้นไม้ปลูกแบบนี้ มีเก้าอี้มาให้นั่งสำหรับนั่งเล่นนั่งคุยกัน เหมือนโรงเรียนของเราก็มีเช่นกันใช่ไหมคะ โรงเรียนของเราก็จะมีต้นแคนาปลูกเป็นแถวเลย แล้วก็จะมีเก้าอี้ให้ผู้ปกครองให้เด็กๆ ให้คุณครูได้นั่งทำกิจกรรม อากาศบริเวณใต้ร่มไม้เด็กๆคิดว่ามันจะเย็นหรือมันจะร้อน โคหรือว่าฮอตคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มันจะเย็นสดชื่นใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูค่ะ เห็นไหมคะ ป่าทำให้มนุษย์สัตว์ก็คือคนและสัตว์เป็นยังไงคะ อยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ เห็นไหมประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือ ต้นไม้ ที่เป็นไม้ผลเขาจะออกผลมาให้เรารับประทานด้วย อย่างเช่นต้นนี้เห็นไหมคะ เด็กๆสามารถนั่งทานแอปเปิลในใต้ร่มไม้ใต้ร่มแอปเปิลได้เลย นี่คนนี้ก็ขึ้นไปเก็บ คนนี้ก็นั่งทาน อีกคนนึงก็นั่งอ่านหนังสือด้วยทานด้วย เห็นไหมคะ ประโยชน์ของต้นไม้เยอะไหมคะ ให้ความร่มเงา สามารถนำลำต้นเนี่ยไปสร้างเป็น บ้าน เป็นเก้าอี้ เป็นโต๊ะได้ด้วย ใบ ผลมีประโยชน์ทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นต้นไม้มีประโยชน์ไหมคะ มีใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะเด็กๆ เราจะต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ ไม่ทำลายต้นไม้นะคะ เห็นเด็กสองคนนี้ไหมคะ เห็นเด็กกลุ่มนี้ไหมคะ เขากำลังทำอะไรกันคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ ทำให้โลกน่าอยู่ด้วยการปลูกต้นไม้ อ้าวคุณลุงคนนี้ทำอะไรคะ โอ้ เอาเลื่อยไปตัดไม้เลย แบบนี้ดีไหมคะนักเรียน นี่พอตัดเสร็จปุ๊บเหลือแต่ตอเลยเห็นไหม มีสัตว์ไหมคะเด็กๆเห็นสัตว์ไหมคะ แตกต่างจากภาพเมื่อกี้เลย ไม่มีสัตว์อาศัยอยู่ได้เลย เพราะไม่มีร่มเงาจากต้นไม้ พอลุงคนนี้ไปตัดเห็นไหม แบบนี้นะเด็กๆดูนะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ กับแบบที่ตัดต้นไม้เด็กๆว่าแบบไหนดีคะ แบบที่ตัดต้นไม้นี่ ตัดเหลือแต่ตอแบบนี้ อันไหนดีคะ อันแรกใช่ไหมคะ มีสัตว์มีคนอาศัยอยู่มีธรรมชาติครบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ ปลูกต้นไม้ทำให้โลกของเราน่าอยู่ทำให้สิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านเราน่าอยู่เห็นไหมคะ มีไม้ดอกไม้ประดับสวยงามนะคะ ช่วยกันปลูกช่วยกันรดช่วยกันพรวนดินนะคะ แล้วทุกคนก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข happy ใช่ไหมคะ happy so good กิจกรรมนะคะที่ครูแอนให้ทำในวันศุกร์ก็คือ ฝึกอ่านคำศัพท์ใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะครูแอนก็จะส่ง live worksheet เข้าไปนะคะ ให้เด็กๆได้โยงเส้นจับคู่คำศัพท์ tree ต้นไม้ leaf ใบไม้ root ราก flower ดอกไม้นะคะ เด็กๆ คุณครูบอกแล้วให้อ่านแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำกิจกรรมใน live worksheet กันนะคะ คุณค่าพระวรสารในหน่วยนี้ เรื่องการพิจเพ่งสิ่งสร้างรักธรรมชาตินะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เราเรียนเรื่องประโยชน์ของต้นไม้ ต้นไม้มีประโยชน์มากมายเลย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างธรรมชาติให้มีความสวยงาม เราเป็นคนจะต้องดูแลรักษาต้นไม้นะคะทำให้ธรรมชาติน่าอยู่ทำให้โลกน่าอยู่ เราจะไม่ตัดไม้ทำลายป่า เราจะต้องช่วยกันนะคะ ดูแลรักษาต้นไม้นะคะค่ะ แล้ววันนี้ครูแอนก็จบคลิปการนำเสนอในหน่วยต้นไม้ที่รักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันในวันจันทร์นี้นะคะ วันจันทร์ที่จะถึงนะคะ โรงเรียนก็จะเปิดเรียนแล้วนะคะ เด็กๆทุกคนก็จะได้มาพบกับครูแอนนะคะ มาเรียนกันที่โรงเรียนนะคะ แต่ในการเรียนคุณครูจะแบ่งกลุ่มมาเรียนนะคะ มีกลุ่ม A กลุ่ม B นะคะ กลุ่ม A มาเรียนวันจันทร์ กลุ่ม B มาเรียนวันอังคาร สลับกันมาเรียน คุณครูได้จัดห้องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อรอเด็กๆทุกคน คุณครูคิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะ อย่าลืมมาโรงเรียนต้องสวมอะไรคะ สวมแมสใช่ไหมคะ สวมแมส มีเจลแอลกอฮอล์สำหรับมาล้างมือนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนแล้วมาพบกันในวันจันทร์นะคะ เด็กๆมาเจอกันที่โรงเรียน Bye see you see you again to next week okay.